สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม คลิปนี้ผมจะเพื่อมาดูแนวโน้มตลาดของฝรั่งกิมจูในปี 67 กันนะครับ เพราะว่าผมทำฝรั่งกิมจูล้วนเลย ผมไม่ได้ทำฝรั่งอย่างอื่น ก็หลายคนอาจจะถามว่าทำไมล่ะ มันมีสายพันธุ์อื่นเยอะแยะมากมายเลย ที่เขาขายกันตอนนี้แล้วราคาก็ดีด้วย แบบไหนยังไง ซึ่งตรงนี้ผมอยากจะบอกกับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังอยากจะปลูกนะครับ บางทีไอ้คำว่ามันมาใหม่ มันคือกระแสหรือเปล่า เพราะว่าในการทำเกษตรเนี่ยมันจะมีหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นปลูกอะไรต่างๆ ปลูกในบ่อหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเคยผ่านมาเยอะแยะมากมาย ตัวที่มันจูงใจให้เราทำที่สุดก็คือราคาผลผลิต แต่สิ่งที่สำคัญก็คือสำคัญกว่าราคาผลผลิตก็คือตลาดและกำลังซื้อ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ครับว่า ผมทำฝรั่งกิมจู แต่ทำไมผมไม่ทำตัวอื่นด้วย มันไม่ดีหรือมันดีเกินไปหรือยังไง มาดูครับ เดี๋ยวพามาดูสวนฝรั่งกิมจูผม อายุเยอะแล้วครับเนี่ย ผมปลูกตั้งแต่ปี 59 เนาะ ก็หลายปีแล้ว หลายคนก็อาจจะมองว่าต้นมันแก่แล้วนะ ทำไมไม่โละปลูกใหม่ สำหรับผมคือเขาให้ผลผลิตอยู่ ผมก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องโละแล้วก็ปลูกใหม่ ผลผลิตผมก็มีมาเรื่อยๆ อย่างนี้ฮะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ทำฝรั่งอย่างเดียวเนาะ วันนี้ขอมาแชร์ประสบการณ์เรื่องตลาดฝรั่งกิมจูนะครับ บ้านผมเนี่ยราคายืนพื้นจะอยู่ที่ 35 3โลร้อยนะครับ แต่ถ้าที่เขาขายกันเนี่ย 35 3โลร้อยถ้าเป็นขายข้างทางแถวบ้านผมเนี่ยก็คือลูกไม่สวย ลูกสวยก็จะอยู่ที่ 50-60 ครับ ราคานั้นเลย ทีนี้มันก็ไม่ได้แพงราคาถ้าเทียบกับฝรั่งสายพันธุ์ใหม่ๆผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน โลละเป็นร้อยก็มี โลเกือบร้อยก็มี แต่ทีนี้ผมขอแชร์อย่างหนึ่งครับ ก็คืออย่างผมทำฝรั่งมานาน ผมก็ทำเฉพาะกิมจูทำไมผมไม่เลือกทำอย่างอื่น อย่างแรกเลยกิมจูมันทำง่ายรสชาติดี แต่ถ้าพูดถึงเรื่องรสชาติ เพื่อนๆหลายคนก็จะติงผมว่าตัวนั้นดีกว่านะ ตัวนี้ดีกว่านะ คือรสชาติเนี่ยเทียบกันไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าลิ้นแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันเนาะ เราจะมาบอกว่าตัวนี้ดี ตัวคนนั้นก็บอกว่าไม่ดี เหมือนเราไปกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอยู่นะ แต่ว่าทำไมเราต้องปรุงเพิ่ม เพราะว่าเราชอบต่างกันนั่นเอง ตรงนี้มาดูครับ เหตุผลหนึ่งที่ผมปลูก เหตุผลหลักเลยแหละ ที่ผมไม่เปลี่ยนพันธุ์อย่างอื่นก็คือ ฝรั่งกิมจูมันทำง่ายแล้วมันดก <laughs> ให้ผลผลิตเยอะ แล้วราคาไม่สูง ตรงนี้สำคัญครับ ผมไม่ได้เน้นที่ราคาสูงนะครับ ถ้าราคาสูงเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือบ้านผมอยู่บุรีรัมย์เนาะ บ้านผมก็ไม่ใช่ว่าเศรษฐกิจดีอะไรหรอกนะครับ เพราะว่าพื้นฐานบ้านผมก็ทำนาทำไร่กันนั่นแหละ ส่วนใหญ่ก็ทำนานั่นแหละครับ ทีนี้กำลังซื้อบ้านผม มันไม่ได้สูงหรอกครับ ถ้าเกิดผมไปเลือกพันธุ์อื่น ปลูกที่กิโลละ 80 กิโลละ100อะไรพวกนี้เนี่ย การซื้อมันก็ยากขึ้นครับ อย่างผมตั้งราคาฝรั่งกิมจูเนี่ยผมตั้งที่3โลร้อย คน จะกล้าซื้อมากกว่า อันดับแรกที่ผมมองคือ ราคาและก็กำลังซื้อ สำคัญเพราะบ้านผมไม่ใช่ เขาไม่ได้ว่าเป็นพื้นที่ที่มีเงินเยอะเนาะก็ค่อนข้างจะ รายได้ไม่ค่อยสูง เวลาเขาซื้อของเขาก็จะซื้อของที่ราคาที่พอหยิบจับได้ อันนี้พูดตรงๆเลยก็คือ ถ้ามันแพงเกินไปเขาไม่กล้าซื้อครับ ถ้าราคาเนี่ยเขากล้าซื้อ แล้วอีกอย่าง แค่ผมทำฝรั่งไซส์ใหญ่เนี่ย สมมุติว่าผมทำ3ลูกโล อะไรพวกเนี้ยมันจะใหญ่ เวลาเขาซื้อเขาก็บ่นนะครับว่า ใหญ่จัง เหมือนว่าเขาไม่คุ้มจ่าย แต่ถ้าเกิดว่า ผมทำ 4-5 ลูกโลเนี่ยเขามองว่าเขาได้เยอะ แล้วก็โล3โลร้อยเนี่ยเขาก็มองว่ามันก็ไม่แพงนะ หยิบจับได้ซื้อได้โอเค ตรงนี้ครับสำคัญที่สุดก็คือ ราคาที่ขายเขาจ่ายไหวไหมในพื้นที่ที่เราอยู่ เพราะว่าพื้นที่แต่ละคนแตกต่างกันเนาะเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะอยู่พื้นที่ที่ เขามีกำลังซื้อสูง อยากปลูกพันธุ์ดีๆแพงๆก็จัดไปเลยครับ แต่ส่วนหนึ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆ คิดนิดนึงก็คือ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า กระแส ถ้าเรามองไม่ออก ส่วนใหญ่เราจะคิดว่าพันธุ์มาใหม่ปลูกเลย ตรงนี้ระวังนะครับ ดูให้ดีหน่อย เพราะว่ามันมีพืชหลายตัวมีอะไรหลาย ๆ อย่าง ที่มันเคยผ่านมาหลายอย่างก็ย้อนไปดูว่าตัวนี้มันเป็นกระแสจริงหรือเปล่าความต้องการมันมีเยอะจริงหรือเปล่า มันทำง่ายจริงไหมมันแบบไหนยังไง เราดูเอานะครับ ตรงนี้ก็วิเคราะห์ให้ดี ส่วนถ้าถามตัวผม ที่ผม ไม่เปลี่ยนพันธุ์อื่น ผมปลูกกิมจูก็เพราะว่าส่วนหนึ่งคือผมปลูกอยู่แล้วและอีกอย่างก็ราคาที่บ้านผมเนี่ยเขาหยิบจับกันได้ แล้วก็ที่สำคัญถ้าถามผมว่ามันพอขายไหม สวนผมก็ไม่พอขายเหมือนเดิมแหละครับ ผมปลูกเท่าไหร่ห่อเท่าไหร่ มันก็ไม่พอเพราะว่าผมทำแบบปลอดสารของผมมันจะค่อนข้างจะ มีจำนวนจำกัด แล้วอีกอย่างผมทำมานาน คนก็รู้จักเยอะ แล้วผมก็ถือว่าทำเป็นเจ้าแรก ๆ ที่ทำปลอดสารในโซนที่ผมอยู่ตรงนี้ ดังนั้นลูกค้าผมก็เยอะอยู่แล้ว ก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะปลูกฝรั่งว่ากิมจูเป็นยังไง ตัวนั้นเป็นยังไง ตัวนี้เป็นยังไง ผมก็อยากให้มองว่า ราคาที่ขายอย่าไปเน้นว่า ราคาแพง เพราะว่าถ้ามันแพงจริงๆเนี่ยมันแพงเกินไปเนี่ยเขาก็ไม่กล้าซื้อ เพราะคนที่จะซื้อราคาแพงได้เนี่ย ก็มีจำนวนจำกัด คือต้องมองที่กลุ่มเป้าหมาย อย่างผมทำผักสลัดด้วยเนาะ ผักสลัดผมอยู่บ้านนอกเนี่ย ผมไม่ได้ขายแถวหมู่บ้านหรอกครับ มันเร่ขายไม่ได้เหมือน เขาขาย แตงโมขายอะไรหรอกนะครับ เพราะมันแพง ผมก็ต้องไปหากลุ่มเป้าหมายที่เป็นร้านอาหาร ซึ่งเขาจ่ายไหว อันนี้ก็เหมือนกันครับ ไปดูและปรับใช้เอานะครับ อากาศร้อนแล้วกล้องเริ่มไม่เดินสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ